สวัสดีครับวันนี้พกเราสาวเว็บไทยแลนด์เราจะมารีวิวดอกซับ12นิ้วรุ่น SW 1200พ p r e m i ยมนะครับดอกซับรุ่นนี้มาในรูปลับโคงโครเมียมสไปเดอร์2ชั้น ไว้สมนิ้วแม่เหล็ก220มิลสชั้นชั้นละ20มิลเป็นงานประกอบไทยไว้จะเป็นไว้3นิ้วพันด้วยกดลวดทองแดง พันหนาหนา,หนาทนกำลังวัดสูงงานประกอบรบบเป็นคุณภาพเป็นบอยคู่4บวกสี I โอห์ม เดี๋ยวเราไปดูค่าพารามิเตอร์ของดอกรุ่นนี้กันนะครับว่า f อเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อทางร้านของเราจะฝากลิงก์สินค้าไว้ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ